ค่ะเฮีย ฉันก็กำลังหาเงินให้เฮียอยู่นี่ไงจ๊ะ เฮ้ย แกจะเอาลูกฉันไปไหน หายไปไหนนะ เฮ้ย นี่แก ไอ้คนล้างรถ จะพาเด็กไปไหน ลักพาตัวเด็กเหรอ ฮะ
ลักพาตัวอะไร นี่ลูกผม
ฮะ มันจะเป็นไปได้ยังไง เด็กมากับฉัน มันก็ต้องเป็นลูกฉันสิ
อ่ะ ถ้านี่เป็นลูกคุณจริงนะ ผมขอดูหลักฐานหน่อยดิ อ่ะ ขอดูหน่อย
นี่ลูกฉันจริงๆ ใช่ไหมลูก บอกเขาไปสิ
เขาไม่ใช่แม่หนู
นี่ลูก โกหกอีกแล้วนะ มากับแม่เดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย อย่าคุณ
ลูกฉัน
ปล่อย
นี่มันลูกฉันนะ
ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยคุณ ปล่อยนะคุณ
เด็กอะมันไม่โกหกหรอก แกนะไม่ใช่น้องสาวฉัน นี่มันหลานฉัน คุณป้า
เอ๊ะเน่เดี๋ยวก่อนสิครับ ไหนบอกว่าเป็นแม่ของเด็กคนนี้ไง เมื่อกี้ยังจะมาเอาเด็กคนนี้คืนอยู่เลยนี่
แม่นิชาเขาอยู่ต่างประเทศนู่น แหมคิดจะมายุ่งกับหลานเจ๊นกแล้วจะหนีไปง่ายๆอย่างนี้เหรอฮะ
แกรู้ได้ไงอะว่าฉันพาเด็กมาที่นี่อะ
ก็ผมรู้จักกับเจ๊นก แล้วผมก็รู้ด้วย ว่าเด็กคนนี้เป็นหลานเจ๊นก
แกพลาดเอง ที่เลือกเลี้ยวรถเข้ามาหลบที่นี่อ่ะ
เจ๊จ๋า อย่าจับฉันเลยนะ ฉันทำไปอ่ะฉันไม่มีทางเลือกอ่ะเจ๊แต่ ฉันก็ไม่ได้คิดที่จะทำร้ายหลานเจ๊เลยนะ
งั้นแกลักพาตัวหลานฉันไปทำไม บอกฉันมา
แหมเฮีย เฮียก็รอฉันหน่อยสิ ฉันก็กำลังหาเงินให้เฮียอยู่เนี่ย เฮีย ใจเย็นๆก่อนนะ รอฉันก่อนแป๊บหนึ่ง เอ้า วางสายไปซะละ เฮ้ย แล้วฉันจะหาเงิน100,000ให้ทันวันพรุ่งนี้ได้ยังไงวะเนี่ย หู ตัวแค่เนี้ยใส่ทองซะขนาดนั้น ลูกใครวะน่ะ สวัสดีจ้ะ อยู่คนเดียวเหรอจ๊ะ แล้วนี่พ่อแม่หนูไปไหนละจ๊ะทำไมปล่อยให้หนูมาอยู่กับรถคนเดียวล่ะ
หนูมารอป้าค่ะ เดี๋ยวป้าก็กลับมา
สร้อยที่คอสวยนะจ๊ะพี่ขอยืมได้ไหม
ไม่
นี่ ผู้ใหญ่พูดด้วยดีๆไม่ชอบเหรอ เอาวะขอยืมทั้งคนทั้งรถก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอามาคืน
ปล่อยหนู
ขึ้นรถไป
ตายแล้วรถฉันหลานฉันหายไปไหนเนี่ย ตายแล้ว ฮัลโหล คุณตำรวจคะคือหลานฉันหายไปอะค่ะ ฮะ ไม่ครบ24 ชั่วโมงแจ้งความตำรวจไม่ได้ด้วยเหรอคะ ตายแล้ว หลานฉัน
เอาไงดีวะเนี่ย ทำอะไรอยู่วะนางติง โอ้ยเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี ไม่ได้ขับรถนานแล้วด้วย
พี่จะพาหนูไปไหน ปล่อยหนูปล่อยหนู
เฮ้ยอยู่นิ่งๆไม่งั้นฉันขับรถลงข้างทางแน่แล้วก็ถอดสร้อยในคอแกมาให้ฉันด้วย ขับช้าแบบเนี้ย สงสัยโดนจับได้แน่เลยหาที่หลบก่อนแล้วกันเว้ย
เฮ้ย รถเจนกนี่หว่า เพิ่งล้างไปเมื่อวานเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับมาล้างรถเหรอครับ
ใช่ขอสะอาดสะอาดฟองเยอะๆท่วมรถเลยนะ
คือว่า
ลงมาสิ ลงมาสิจ้า ก็ฉันก็กำลังหาเงินให้เฮียอยู่ไงจ๊ะ ค่ะเฮีย ฉันก็กำลังหาเงินให้เฮียอยู่นี่ไงจ๊ะ เฮ้ย แกจะเอาลูกฉันไปไหน เจ๊ เจ๊อย่าจับฉันเลยนะ ฉันเป็นหนี้อ่ะ ฉันไม่มีทางเลือก ฉันก็เลยขาดสติทำอะไรไม่ทันได้คิดนะเจ๊
ได้ ฉันจะให้เวลาแกคิดยาวๆไปเลยในคุกนั่น
เจ๊ รถเจ๊ก็ได้คืน หลานเจ๊ก็ไม่เป็นอะไรแล้วอ่ะ ปล่อยฉันไปเถอะ
ที่ฉันโชคดีนะ ถ้าฉันโชคร้ายแล้วก็ หลานฉันรถฉันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ เสือ ฉันฝากหลานแป๊บหนึ่ง
รับทราบครับ
ฉันไปจัดการไอ้นี่ก่อน
สวัสดี ไม่ต้องดูลูก
เสือ ฉันต้องขอบคุณเธอมากๆเลยนะ ถ้าไม่ได้เธออ่ะ ฉันกับหลานอ่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไง
ครับไม่เป็นไรเลยครับ เจนกอ่ะเป็นลูกค้าเรามานาน มีอะไรก็ช่วยๆกันนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เสือ
จ้าที่หลังอยู่บนรถคนเดียวอ่ะก็อย่าลงมาอีกล่ะ รอป้าเขาอยู่บนรถนั่นแหละเนาะเข้าใจไหม
ค่ะ